อยากมาทำบุญกับหลวงพ่อค่ะ
ทำบุญกับหลวงพ่อ
ค่ะ
เธอเคยมานี่ป่ะ
เคยเคยมาแต่ทำบุญค่ะ
เคยมาทำบุญอย่างเดียวครับ
เหรอ อยู่ถึงไหนลูกเอ๋ย
มาแถวบางกะปิค่ะ
บางกะปิครับ
บางกะปิอ่า มีคำถามอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
ยังค่ะ
แค่อยากทำบุญ
ก็อยากทำบุญนะคะ
อยากร่วมบุญ
อยากร่วมบุญแล้ว
เอาแบ่งบุญไป
ขอยาหอม
อะไรนะ
ขอยาหอม
ขอยาหอมหลวงพ่อครับ
จะหอม
ไขมันในเลือดสูง
เป็นโรคอะไร
ไขมันในเลือดครับ
สาธุไปโชคดี ไปขอ
พ่อขอพรเลยค่ะ
พ่อหัวได้ ไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เธอทำการค้าเปล่า
ไม่ค่ะเกษียณแล้วค่ะ
เกษียณแล้วครับ
เสวยสุขแล้วใช่ไหม
ค่ะ
มาปฏิบัติได้แล้ว
สาธุขอให้เธอเสวยสุขได้แบบสบายตัวสบายใจตามนี้
ปฏิบัติอยู่ค่ะ ค่ะ
บุญเยอะๆบารมีเต็มเปี่ยม แล้วติดตามพวกเราด้วยวิธีไหนอ่ะ
ยูทูบอ่ะ ยูทูบแค่แต่
YouTube อย่างเดียวเหรอ
ค่ะ
นั่ง
อยากจะมาเหมือนกันค่ะ
เธอไปไปเข้ากลุ่มเด็กเขามีกิจกรรมอะไร
เข้าแล้วค่ะ
ฮะ
เข้า
เข้าแล้วเหรอ
ค่ะ เข้าแล้ว
ดีแล้ว
ค่ะ
พยายามดูว่าเขามีอะไรกันเผื่อจะได้ไปช่วยเหลือศาสนาประเทศชาติ
ค่ะ
ประชาชนเมื่อก่อนเป็นข้าราชการหน่วยไหน
อย่าบอกนะปลาไม่ไม่ของผม
เราไม่ได้ข้าราชการค่ะ เป็นเอกชนค่ะ
เอกชนเหรอ ทำเองเบื่อเองหยุดเอง ใช่เปล่าเกษียณตัวเองเหรอ
ไม่เป็นลูกจ้างเขาค่ะ
สาธุ ว่ามาเธอมีอะไรจ๊ะ
ไม่ต้องไปสงสารสงสารตัวเอง
สองคน ว่ามา
จากพ่อดูว่าที่บ้านอยู่
เขาว่าอะไรนะ
จะให้หลวงพ่อดูให้ว่าที่บ้านอยู่ทุกวันนี้เป็นยังไงแม่
เธอมีปัญหาอะไรพูดดังๆไม่มีเงิน
ไม่ ไม่ใช่ค่ะ ก็คือแบบที่อยู่ทุกวันนี้ที่ถือทุกๆองค์อะเป็นเทพอะ มี
แม่แม่นับถือองค์ไหน
มีพระแม่กวนอิม
มีเทวดาอยู่ในตัวใช่เปล่า
ครับ
มีพระแม่กวนอิม
แม่พระแม่อิม
แล้วก็องค์พระปู่นาคราช
ปู่นาคราชครับ
แล้วก็พ่อศิวะ
พ่อศิวะครับ
เคยลงว่างหรือเปล่า
บ้าน
คะ
เคยมาลงเลยเปล่า
ไม่เคย
เคยมีบูบูบ้าบ้าเปล่า
เคยเวลาตั้งนะโมสามจบจะหาว
หาวอย่างเดียวยังไม่เคยขึ้นมาแสดงอาการใช่
ยัง
ไม่ไม่
เปล่า
ยังครับ
ค่ะ จะมีพ่อปู่นารอด เวลาไปเจอพ่อปู่
เวลาไปเจอพ่อปู่ก็คือพ่อปู่นารอดครับที่จะ
จะร้องไห้
ปู่ฤาษีนารอดเหรอ
ร้องไห้ครับผมปู่ฤาษีนารอด
พระแม่กวนอิมก็ แม่กวนอิมก็
คือจะมีอาการภายในผุดโผล่ขึ้นมา
ปิติ
มันเหมือน
แล้วนี่อาการเป็นไงตอนเนี้ย
<laughs> ว่ากับแม่แม่ก็พ่อก็เตือนบอกว่าให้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 ตั้งจิตเพราะว่าตัวเอง เคย ผิดวาจาคือว่าจะไม่ดื่มสุรา
เคยทำผิดครับเคยอ่าสัจจวาจาครับเรื่องสัจจวาจาเพราะว่า
ว่า
ว่าจะดูแลจะปฏิบัติ
บอกจะไม่จะไม่ดื่ม จะไม่ดื่ม
จะไม่ดื่มแล้วไป
ว่าจะ
แต่ไปดื่มอะไรเงี้
ดิ้ง
ไม่ว่าจะตั้งอันนั้นจะ
ยครับ
ไม่จะไม่ผิดศีลห้า
กินเจ กินเจ
อ่า
แล้วก็พลาดพลั้งไป
ว่าจะกินเจเก้าวัน
อ่าอย่างกินเจอย่างเงี้ยจะบอกกินเจสักวันแต่ทำไม่ถึง
แต่ทีนี้ได้สามสามวันพ่อสามีเสีย
<laughs> พอได้สามวันพอสามีเสียก็เลยเลิก <laughs> พอดี
ก็เลยก็เลยไม่ได้
ก็เหมือนก็ขัดสัจจวาจาด้วยครับ
ก็เลยขาด
คือไม่ไม่ตรงตามคำตกลงใช่ไหม
ค่ะก็
รู้ตัวว่า น่าจะมีน่าจะมีความผิดในฐานะไม่รักษาสัจจะใช่ไหม แล้วอาชีพทำอะไรนะเวลานี้แม่บ้าน
แม่บ้านแต่ก่อนค้าขายค่ะดูดูแลลูก
เมื่อก่อนถ้าขายตอนนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
เลี้ยงหลานค่ะ
เลี้ยงหลาน
เลี้ยงหลานอยู่บ้านครับ
มีคนเลี้ยงเราอยู่ ลูกเต้าเลี้ยงอยู่สามีเลี้ยงอยู่
สามีเสียแล้วค่ะ
สามีเสียแล้ว
เสียเดือนที่แล้ว
เธอก็สงบนิ่งเรียบร้อยใช่ไหมชีวิต
ก็ไม่อยากจะคิดอะไรก็คือเขาเป็นโรคหอบ
สามีเสียเป็นอะไรอ่ะแม่พ่อแม่
เป็นหอบเหรอ
เป็นหอบเหรอ
เป็นหอบ ร่างกายแข็งแรง
และและเนี่ยมาเนี่ยด้วยเหตุผลอะไร
ก็คืออยากมาดูว่า
สื่อกรรม
สื่อกรรมร่างกายตัวเองเป็นยังไงในทุกสภาพทุกวันนี้
ใช่ป่ะ
เรื่องกับสุขภาพตัวเองไม่ดีอะครับก็เลยอยากรู้ว่าเป็นเพราะอะไร
ไปฉีดยามากี่เข็ม
ไม่เคยฉีดไม่เคย
วัคซีนไม่ฉีดหรือเปล่า
โควิด
เคยสามสามค่ะ
สามก็เสร็จแล้ว
สามเข็ม ภูมิคุ้มกันก็จะ drop ลงไป
ก็ ป้องกันไอ้ไข้หวัดใหญ่ก็ฉีดแล้ว
วัคซีนสามเข็มใช่ไหม
ค่ะ
แล้วอาการก็เลยกลายเป็นคนอ่อนแอหน่อยใช่ไหมหรืออ่อนแอมาก่อนหน้านั้นแล้ว
ก็ ก็เคยแบบจะไม่ได้คิดอะไรก็คือคิดจะทำบุญใส่บาตรอะไรไม่ได้
ไม่ตอนนี้เราเรารู้สึกว่าร่างกายสุขภาพไม่ดีเนี่ยมันเป็นอะไรบ้าง
ค่ะค่ะ ที่แข้งขา
ขาใช่ไหม
ค่ะ
มีเรื่องเด็กใช่ไหม
มีไหมเคยหลุดไหมเคยแท้งไหม
ไม่อะเด็กแต่เคยเคยช่วยลูกชายครั้งหนึ่ง ลูกชายคนที่สองเขาเขามีภรรยาก็คือเขาแบบว่าทีนี้
พา พาไปทำแท้งเหรอ
คือเป็นเป็นย่า
เขากลัวจะ เป็นย่า
พาไปหรือว่าอะไรแนะนำ
ไม่ไม่ไม่ก็คือบอกว่าเขายังไม่จบคือสองคนนี้
ปรึกษา ถ้ายังไม่จบก็เขาเรียกว่าไปจัดการออกให้
ก็นั่นแน่
ไม่
ก่อน
ก็เลยบอกเอาตังค์ให้เขาแต่ไม่ได้นั่น
อ๋อให้เงินไป
ช่วยช่วย
บงการช่วยสึงช่วยเงิน
ใช่ ใช่นี่หนักเลย
นี่ก็กลายเป็นว่า มีส่วนร่วมในการทำให้เด็กเนี่ยต้องจากโลกนี้ไป เขาก็เลยต้องติดตามเธอให้รู้สึกเจ็บปวดทาง ร่างกายบ้างเท้าบ้างเอวบ้างขาบ้างเข่าบ้าง จิตใจก็บางทีก็สลึมสลือหน่อยเปล่า นั่นแหละ เด็กก็ตามเธออยู่ ก็มีทางเดียว
ทำยังไง
เธอก็มาบวช
จะสึกแล้วก็บวช
ให้เขาไปเกิดชีวิตจะได้ดีขึ้น แล้วเธอรู้จักที่นี่ได้ไง
แม่ก็ชวนมา
คนไหนวะชวนมา
ใคร
แม่ก็แม่ส้มก็ชวนมา
คนไหนวะ
คนอ้วนๆน่ะที่มาจากแม่แม่คนนี้
อ๋อแม่คนนี้ชวนมา
อ๋อพระเขาเขาชวนมาเหรอเธอไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหรอ
ค่ะเขาชวน ไม่ไม่เคยมาแถวนี้เลยไม่เคย
แล้วดูคลิปดูวิดีโอบ้างวะ
ไม่ได้ดู
ไม่ไม่ค่อยได้ดูส่วนมากจะ
เคยดูป่ะ
ไม่ไม่
ไม่เคยดูอ๋อไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหม กลับไปดู จะได้มาเตรียมตัวแล้วก็มาบวชให้เขาได้ ถือศีลสิบห้าวัน
ค่ะก็คือมีมีภาระตอนนี้มันคือดูแลลูกหลาน
ถ้าต่อหนึ่งคน ก็มีกันทุกคนแหละภาระ
แต่ถ้ามาก็ต้องมีคนพามาเพราะว่าไม่รู้เส้นทาง
อ่าไม่เป็นไรนี่คือข้อมูลให้เธอไว้เตรียมตัว ไปอธิษฐานเอา ว่าขอให้หมดปัญหาเพื่อที่จะได้ เพื่อที่จะได้มาบวชให้ดวงวิญญาณเด็กจะได้ไปเกิดสาธุสาธุ เรียบร้อย สาธุสาธุอ้าว เจ็บขาเหรอ
เขา
เจ็บป่ะ
เจ็บ
เอาวิญญาณเด็ก เออเอาบุญหลวงพ่อไปเอาไป กินจะได้หายกินน้ำมนต์เยอะๆอย่าไปฉีดยานะเอาน้ำมนต์ตรงนู้นอ่ะปู่ท้าวเวสอ่ะ ไปกินเยอะๆสาธุ
ไม่เคยฉีด <laughs> ก็ปวดขาตอนช่วง
ก็นั่นแหละว่าพวกวัคซีนพวกอะไรต่างๆหลวงพ่อไม่ให้ไปฉีดแล้ว
ปีนี้
ตามนี้ เรียบร้อย
อยากมีมาหาพ่อ
ไปขอพรอากงเนี่ยไปขอพรยังไหว้กงยัง เข้าไปเลย
ใคร
อากงเขาฤทธิ์เยอะนะเว้ยเขาบอก เจ้าแห่งหยินหยาง
อุ๊ย
ห่วงจุ้ยนี่ก็ถือว่า
หลวงพ่อเพื่อนเพื่อนฝาก
เธอเคยมาบวชไม่ใช่เหรอ เพิ่งสึกไปเปล่าวะ
นานแล้ว
มาแล้วเหรอ
มามาบ่อย
แล้วเป็นไงบ้างเจ้า
มาทำบุญบ่อยครับ
เหรอ ดีป่ะชีวิต
ดีดี
ไม่เออไม่เป็นไร
เหรอ
ดีแล้วนะหลวงพ่อจะได้มีเวลาไปฝั่งนู้น
เธอมาจากไหน
อยู่สองพี่น้องนี่จ้ะ
ของของพี่น้องนี่เหรออ๋อสุพรรณนี่เหรอ
ค่ะ
สาธุ แล้วยังไงเธอ
ได้ยินเสียงหลวงพ่อก็รู้สึกดีดีแล้วใช่
อยากอยากอยาก
เอาเอาต้องการเคาะเสริมบารมี
ไหม
เมื่อเช้าเหมือนเหมือนมันมีมันมีอะไรมาอย่างเงี้ย
มีอะไรมา
ไม่รู้ว่าใช่พ่อหรือเปล่าเพราะพ่อมาร้องแล้วก็ชวนให้น้องทำบุญอย่างเงี้ย
เหรอ
น้องน้องชายน้องชาย
แล้วน้องชายอยู่เนี่ย
เขาไม่มากันเขาไม่มากัน
มันไม่ยอมมามันไม่เชื่อ
ก็เหมือนเหมือนมึงทำบุญกับกูหน่อยได้ไหมจะไปสร้างศาลากับหลวงพ่ออย่างเงี้ยก็ร้องไห้ใหญ่เลยก็เลยคิดเองว่าพ่อหรือเปล่าเพราะเราไม่ร้องอยู่แล้ว
เหรอ ตัวเองไม่หลอกตัวเองอยู่แล้ว
คิดว่าไม่หรอก
ตัวเองอ่ะคิดว่าไม่ตัวเองไม่ได้ร้องอยู่แล้ว
ไม่รู้จะร้องเพื่ออะไรใช่ไหม
ใช่
แต่พ่อเธอมันร้องอะเดี๋ย
คิดคิดแบบนั้น
ใช่ไม่ต้องคิดหรอกมันร้องแน่นอน
อยากได้บุญ
เธอนะ ถ้ามีลูกเต้านะที่จะมาแถวนี้นะ มันร้องเกาะคอเลยมันแบบว่า
แล้วแบบว่าเนี่ยแบบว่าลูกจะมาแล้วทีเนี้ยน้องสะใภ้กับน้องชายเขาไม่มาก็ชวนเขาทำบุญเขาก็ไม่ทำ
ไม่ทำ
ก็เลยรอรอน้องชายไม่รถก็ไม่ยอมขับออกมาไปนั่งอยู่ในรถก็ไม่ยอมมา
เหรอ
ก็น้องชายมาก็ลงจากรถมาก็ก็มาชวนน้องมึงมึงทำบุญกับกูกูจะไปทำงานบุญกับหลวงพ่อกิจ
ผีในตัว
เหรอแล้วน้องชายไม่รู้จักเราเหรอ
จะไปสร้าง เขาก็บอกกูไม่ได้ตังค์มาบอกกี่บาทก็ทำได้บาทสองบาทมึงก็ทำกับกูอย่างนี้
มันไม่รู้หรอก เออใช่ใช่ใช่แล้วมัน
เขาบอกเงี้ยก็ร้องใหญ่เลย
แล้วมันพาป่ะ
เขาเขาก็ทำบุญมายี่สิบบาท
เหรอดีละแล้วแล้วเธอมายังไง
ขับรถมาค่ะ
เธอขับมาเองเหรอ
ค่ะค่ะ
ขอยืมรถมันมาเหรอ
รถรถรถลูกลูกนี่แหละ
รถเธอเองเหรอสาธุ
ค่ะ แต่ว่าไม่ยอมขับมาขึ้นไปนั่งบนรถก็ไม่ยอมมาก็จะชวนน้องทำบุญ
เหรออ๋อเขาจะชวนลูกเขามาทำบุญเหรอ
ใช่ แล้วก็พูดกับน้องว่ากูกูเป็นห่วงมึงกูเป็นห่วงมึง
เหมือนกับ อ๋อพ่อเธอดิ ใช่ป่ะ
กูกูเป็นห่วงมึงร้องใหญ่เลยเพราะ
มันเหมือนเหมือนผู้ใหญ่เตือนเด็กใช่ไหม
น้องชายก็บอกว่ารู้รู้ไม่ต้องห่วงทำบุญทุกวันมันบอก
ลูกน้องชายมันบอกเหรอ
ใช่ใช่น้องชายบอกว่ากูกูกูใส่บาตรทุกวันมึงไม่ต้องเป็นห่วง
เขาไม่รู้ว่าเป็นพ่อเขาพูดใช่ไหม
ไม่แน่ใจ
พ่อเธอตายไปนานยัง
ก็ได้ได้สองสามปีแล้วป่ะ หลาย
สองปีเหรอ
หลายปีอยู่หลายปี
นี่เธอบวชให้เขายังเนี่ย
ก็มาบวชส่งลูกลูกลูกอย่างเดียวลูกลูกแท้ค่ะ
ยัง รู้อย่างเดียวแต่ว่ายังไม่บวชให้พ่อแล้วจะบวชหรือเปล่า
ใช่ อย่างอย่าง
อย่างเงี้ย
ขี้เกียจรับปาก
เตรียมไว้แล้วหกสิบวัน
รับปากไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวผิดนัด
เนี่ย
ก็จะพยายามทำให้ดีแหละ
แล้วมันติดอะไรอ่ะ
งานอีกสิ
ก็มีลูกที่ต้องเลี้ยงสองคนเพราะว่าที่สามีเขาไปมีเมียใหม่
เหรอ
ค่ะ
เพราะนั้นก็เลยไม่ว่างแน่นอนใช่ไหม
จัดสรรเวลาไม่ได้
ก็คิดว่าต้องมีโอกาสแน่นอน
ต้องมีโอกาสแน่นอนนะ
อธิษฐานอยู่เสมอ
สาธุอ่า
โอ้ยพี่จี้
วิญญาณ พ่อเธอชื่ออะไรวะ
นายป่ายน่วมศรีนวล
นายปาย
นายป่ายปลอย
นายไป
จี้
ค่ะ
มากราบหลวงพ่อก่อนอันดับ
ร่วม
น่วมศรีนวล
แรกอะ
น่วมศรีนวล
จ้ะ
ไปเอ้ยเอาบุญหลวงพ่อไป
มารายงานตัวก่อนเลย
ไปเอ้ยเดี๋ยวลูกเข้ามาทำบุญมาทำกุศลแล้ว
คนไหนคนตัว
อย่าทุกข์อย่าทรมานขอให้หายหิวหายเจ็บ
ดีจ้า
หายกระหายหายปวดหายทรมานหายมืดหายบอดหายจากความทุรนทุรายหายจากความ
อาบแล้ว ไม่ใช่แอลกอฮอล์แล้ว
พิกลพิการหายจาก
เอาอาบยังหอม
สิ่งอัปมงคลให้สว่างไสว ให้มีร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสมีบุญบารมี
ที่ กี่อยู่อยู่กรุงเทพ
อุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่มีอาหารการกินมี สติมีปัญญาได้ มีโอกาสได้บุญกุศลมากมายด้วยเถิดอามาแล้วเหรอสาธุ นี่
ตอนแรกไม่รู้ลูกลูกบอกให้มา
จิตใจผ่องใสมากเลยหลวงพ่อ
ผ่องใสอย่างตอนนี้
ผ่องใส
พ่อเธอมันมาเอาบุญเข้าใจเปล่า
ผ่องใสดีๆแหละ
เขาถือว่า ยังไงยังไงก็มารับพรก่อน ใช่ป่ะ
ใช่ขอให้ได้มาอย่างเดียว
ขอขอให้มาอย่างเดียวเลยเหรอ
ขอขอว่าลูกลูกเองอะคือแบบว่าพอจะมานะคือมันจะผ่องใสอยากจะมา
เห็นไหมเที่ยวงานกาชาติมาเรียบร้อย
เหรอ เนี่ยพวกวิญญาณพวกนี้เนี่ยเขาอยากให้ลูกหลานมาเขาจะได้เกาะมาแล้วเขามาเอาบุญไง เขามาเอาบุญแล้วเขาก็จะแบบ เขาจะพ้นจากทุกข์เขาจะสว่างไสวเขาจะอิ่มหนำสำราญเขาจะมีสติมีปัญญามีบุญบารมีด้วยสาธุสาธุสาธุอ่า นายไปเอ้ยได้บุญแล้วจะได้ไปเกิดแล้วอีกไม่นานใจเย็นๆเอา เปิดทางให้หน่อยไปช่วยกันลุ้นหน่อยตามนี้
ช่วยกันลุ้น
<laughs> เดี๋ยวไปส่งเงินให้อีก
สาธุสาธุสาธุ
สาธุ โชคดีสาธุ
หลวงพ่อขอขอยาลมได้ไหม
ยาลมไม่มีมีแต่ยาหอม
ขอขอยาขอยาร้อยแปดเพราะว่าพอลูกกินเข้าไปแล้วที่ไม่สบายมันหาย
ใครเป็นไร เธอเป็นโรคอะไรตอนนั้นอ่ะ ก่อนหน้านั้นอ่ะที่เธอไม่สบายอ่ะ
ที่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 ไม่สบายรู้สึกว่ามันแน่นเหมือนเหมือนเหมือนมีอะไรมาสิง
มันหอบหรือมันไง
เหมือนมีอะไรมาสิง
เหมือนมีอะไรมาควบคุมอยู่
ผีเหรอ
คิดว่า เพราะว่าปกติเป็นคนแบบว่าจิตใจผ่องใสสบายดีถ้าอยู่ๆมันจิตใจเศร้าหมองแบบระทมใจแล้วก็น้ำตาไหล
กี่เดือนกี่วัน
มันเป็นแป๊บๆไม่ค่ะเมื่อเช้าก่อนจะมาน่ะ
แล้วตอนนี้เป็นหรือเปล่า ไม่เป็นแล้วหายแล้ว เพราะพ่อเธอไง
ก็คิดว่างั้น
ในในไปในไป
ไม่ไปจะมาเอาบุญ
เอาไปกินสาธุ โชคดีให้เธอมีบุญบารมีมากมาย
มาเร่งลูก
สาธุสาธุสาธุ
มาเร่งลูกทำบุญให้หน่อย
อะไรไปขอพรที่ศักดิ์สิทธิ์โน่น
เพราะว่าลูกลูกก็ทำบุญให้ทุกวันอยู่แล้ว
พอดีหลวงพ่อไปดูเขามาเขาบอกว่าบรรพบุรุษอ่ะเขาอยากได้บุญก็เลยมาร่วมสร้างศาลากับหลวงพ่อบรรพบุรุษ
ใครอะอยากได้บุญ
ก็ไม่รู้ว่า
เธอมาจากจังหวัดอะไร
คะ
จังหวัดอะไร
จังหวัด อยู่เหนือค่ะพ่อ
จังหวัดอะไรอยู่นะ
แต่เดี๋ยวนี้หนูมาอยู่ที่สุพรรณ
ไม่เธอเป็นคนเกิดเธอมาเขาเหรอ
ค่ะมาเขาค่ะบ้านอยู่ติดกันนะคะตอนนี้หนูค่ะ
บ้านอยู่ติดกัน
คนสุพรรณใช่ไหม
ตอนนี้พอมีครอบครัวอยู่ตรงนี้
เธอเป็นคนเกิดสุพรรณเลยเหรอ
ไม่ค่ะหนูเกิดอยู่ที่เหนือค่ะ
ที่ไหน
เชียงรายค่ะ
เชียงไฮ้
อ๋อผีบรรพบุรุษเด้
ค่ะเขาบอกว่าเขาอยากได้บุญก็เลยว่าเออก็เลยมา
เชียงไฮ้
ร่วมสร้างศาลากับหลวงพ่อว่า
แล้วมีมันมีมันมีมันมีอะไรว่ามันมีพิธีรับปอบผีฟ้าอะไรกันนะป่ะ
ไม่มีอะค่ะ
ไม่มีแค่เขาอยากมาเอาบุญ
บ้านอยากค่ะเขาอยากได้บุญเฉย
ต้นตระกูลเธออ้าวบรรพบุรุษเอ๋ยเอาบุญหลวงพ่อไปทุกดวงจิตดวงวิญญาณ ที่หิวก็หายหิวที่กระหายก็ให้อิ่มหนำสำราญมีน้ำดื่มมีอาหารการกินที่เจ็บที่ปวดก็ค่อยหายให้คลายออก
มาที่นี่แล้วนอนสวดมนต์อยู่ยาว
ที่มืดที่บอดที่ทุกข์ทรมานให้คลายคลายออกทั้งหมดทั้งเส้น ให้สว่างสวายเอาบุญเอากุศลไปอ้าวได้บุญแล้วลูกพามาเอาบุญแล้วไอ้พวกบรรดาบรรพบุรุษมันชอบ อาศัยลูกหลานเพื่อที่จะมาเอาบุญนี่แหละเธอก็มา
พอลูกไปเข้ามาเลย
ทำอาหาร
ลูกคิดแม่
ถวายให้มันมั่งตามนี้
คิดแม่แล้วนิดเดียว
จะได้
นี่เขาเรียกว่ารักแม่ใช่ไหม
<laughs> สบายใจยัง
ค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวให้พี่เขาคุย
สาธุ
กับหลวงพ่อ
มามาเลยเธอเอ๋ย ลูกสาวมาจาก
อเมริกา
อิมปอร์ต